สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ อ่านมติชนสุดสัปดาห์เรื่องเด่นในฉบับนะครับ ฉบับวันที่ 30 มิถุนายนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ครับ เรื่องเด่นในฉบับของมติชนนะครับการเมืองระหว่างเขาควายการเมืองระหว่างเขาควาย เพื่อไทยก้าวไกลแตกหักประธานสภา อันนี้อะไรเจ้าทูอยู่ไหนเจ้าทูไหนรีบจ่ายมาซะ100 ล้านเร็วๆ นี่ครับเรามาดูนะครับการเมืองระหว่างเขาควาย นะครับ เพื่อไทยก้าวไกลแตกหักประธานสภา หลังปรากฏข่าวลือ การทุ่มเงินกว่า 6,000 ล้านนะครับตั้งเป้าซื้อสสกว่า 60 คนใน 312 สสของพรรค 8 พรรค ที่จะมือตั้งรัฐบาลให้ย้ายเปลี่ยนข้างทางการเมือง คำว่าควายก็ปรากฏอยู่ในพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์หลายฉบับเนื่องจากเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยใช้คำว่าควาย เรียกแทนบุคคลที่ยอมจ่ายเงิน100 ล้านซื้องูเห่า แม้ควายจะเป็นสัตว์เศรษฐกิจทรงคุณค่าแต่ในมิติภาษาไทยคำว่าควาย มีความหมายไม่ดีเท่าไหร่มานาน ดูจากสำนวนไทยที่เกี่ยวกับควายเช่นสีซอให้ควายควัง สีซอให้ควายฟังโตเป็นวัวเป็นควายความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก อีกอันหนึ่งเป็นเชิงสุภาษิตไทย แต่เป็นสำนวนที่เกี่ยวกับควายที่มักใช้ในทางการเมืองคือระหว่างเขาควาย หมายถึง ตกอยู่ในอันตราย อันตรายในสถานการณ์ความขัดแย้งสถานการณ์วิกฤตที่แบ่งเป็นสองขั้วสองฝั่ง อาการของการที่จะไปขวาไปซ้าย ขวาก็เสือซ้ายก็จระเข้นั่นแหละคืออยู่ระหว่างเขาควาย เหมือนสถานการณ์ของ8พรรคฝั่งชนะเลือกตั้ง นำโดยก้าวไกลตอนนี้แหละครับที่อยู่ที่ระหว่างเขาควาย หากใช้คำว่าความผิดปกติอาจ ไม่ถึงใจ หลายคนจึงจงใช้คำว่าวิปริตเพื่อสะท้อนอารมณ์การเมืองไทยได้ดีกว่าการเมืองไทยหลัง เลือกตั้งใหญ่ 2566 เพราะด้วยพรรคการเมืองสองพรรคใหญ่ชนะการเลือกตั้งขาดลอย คะแนนเสียง เลือกพรรครวมกันแค่2พรรคก็มากกว่า 25 ล้านคนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตัดสินใจเปลี่ยนขั้วการเมืองไทยโหวตให้2พรรคเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล ปฏิเสธผู้ที่มีอำนาจที่ยึดครองทำเนียบมานานกว่า 9 ปี 25 ล้านคน จูง มือพา2พรรคการเมืองคือก้าวไกลและเพื่อไทยมาส่ง หน้าประตูทำเนียบแต่ติดปัญหาที่ของคนมีอำนาจเก่า ขัดขวางประตูไม่ยอมเปิดให้เข้า ไม่ต้องถามว่าทำไมโลกเขาสงสัยทำไมสำนักข่าวต่างประเทศ ทำรายงานพิเศษเกี่ยวกับ การเมืองไทยหลายชิ้นในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาถึงอาการวิปริตทางการเมืองที่เกิดขึ้น ก็เนื่องมาจากวิกฤตรัฐธรรมนูญ60 2560 นี่เอง แต่พรรคการเมืองที่ว่า ฝ่ายรัฐบาลแม้สามารถก้าวเข้าไปรายงานตัวที่รัฐสภาได้แล้ว แต่อนาคตทางการเมืองดูไม่สดใสเลยจริงๆเพราะอยู่ระหว่างเขาควายนั่นแหละ เขาควายแรก8พรรคนำโดยก้าวไกลถูกกระหน่ำ ด้วยสงครามช่วงชิงทางการเมืองขั้วอำนาจเก่ายังไม่ยอมยกธง มีการเคลื่อนไหวอย่างหนักหลังฉาก โดยเฉพาะช่วงเลือกตั้ง โดยเฉพาะตั้งแต่ผลเลือกตั้งปรากฏ ท่ามกลางความชุลมุนซึ่งเป็นช่วงเวลาไม่นานก่อนมีการเปิดสภาและโหวต เลือกประธานสภา รวมถึงการเลือกนายกสัปดาห์ที่ผ่านมาวันชัยสอนสิริ วุฒิสมาชิก วุฒิสภาตัวตึง ส่งสัญญาณการเมืองฟันธงฝ่าย ชนะเลือกตั้งจะแพ้คะแนนโหวต ฝ่าย312ชนะเลือกตั้งขาดลอยแต่แพ้คะแนนโหวต อีกฝ่าย188แพ้ราบคาบแต่ชนะคะแนนโหวต วันชัยระบุ วันต่อมากระแสข่าวแพร่สะพัดว่าจะมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลใหม่ รัฐบาลที่ไม่ได้มีพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยเป็นแกนนำ มีการปล่อยข่าวรู้ว่ามีการเตรียมซื้อสสงูเห่า60 คน คนละ100 ล้านบาท รวมเป็น 6,000 ล้าน กระทั่งเป็นที่มาของคำว่าควายในบทสัมภาษณ์ของอนุทินชาญวีรกุล วันเดียวกันยังปรากฏข่าวชัยวุฒนาคมานุสรณ์รักษาการ รัฐมนตรี DES หรือกระทรวงดิจิทัลนะครับ ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ยกย่องลุงป้อมมีคุณสมบัตินั่งนายกได้ หลังมีกระแสข่าวชิงเก้าอี้นายก โค้ดคำพูดครับของคุณชัยวุฒิ พลเอกประวิตรมีความพร้อมและสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ขึ้นอยู่กับการลงมติในสภา ทั้งนี้พรรคร่วมที่จะตั้งรัฐบาลเขาจับมือกันอยู่แล้ว ต้องรอดูตรงนั้นก่อน คงไม่ถึงเวลาที่จะมาพูดคุยกันใน เรื่องนี้คุณชัยวุฒิระบุนะครับ สอดรับกับเสียงของสว ต้านก้าวไกลสาย hardcore อย่างสมชายแสวงการและเสรีสุวรรณภานนท์ ที่ออกมาขยับเสียงกดดันเพื่อนสมาชิก ยืนยันว่ามีคนโหวตพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกแค่5คน ทั้งยังขายความคิด14ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลไม่ใช่คนส่วนใหญ่ของประเทศ คนไม่เลือกมีเยอะกว่า จะเห็นได้ว่า8พรรคที่จับมือกันจัดตั้งรัฐบาลต้องมาเจอกับเกมช่วงการช่วงชิงทางการเมือง แนวรบที่คู่แข่งทางการเมืองแม้จะแพ้ศึกเลือกตั้งแต่อยู่ในสถานะ พร้อมรุกโต้กลับเต็มที่ โดยรวมนั่นคือปัญหาทางการเมืองในฐานะเขาควายข้างแรก การเมือง การต่อสู้ต่อรองในสภา ขณะที่เขาควายอีกข้างเป็น เรื่องของวิกฤตการเมืองนอกสภาที่กำลังรุกรบ ก่อสงคราม สร้างวิกฤตให้กับ8พรรคร่วม ว่าที่รัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยอย่างหนัก ไล่มาตั้งแต่ปัญหาหุ้นสื่อไอทีวีที่ดูเหมือนจะเบาลงเพราะกระบวนการปลุกผีไอทีวีจำนนต่อหลักฐาน แต่ก็ยังมีประเด็นอื่นในการเล่นงานพิธาและพรรคก้าวไกลตามมาติดๆล่าสุดคือกรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งด่วนให้อัยการสูงสุด ตอบคำถามกรณีทนายความของอดีตพุทธอิสระไปยื่นร้องนายพิธา ผู้ร่วมแก้ไข112เป็นการใช้เสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ตอบคำถามนี้ภายใน15วันอัยการสูงสุดรับคำร้องหรือไม่ดำเนินการอย่างไร อาการคล้ายกับองค์กรอิสระตั้งแท่นรอ นี่คือวิบากกรรมล่าสุดของว่าที่นายกคนที่30ต้องเจอ ยังมีการขุดเรื่อง112กลับมาพูดใหม่โดยสว รอบนี้นำโดยคำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา ที่นำเสนอประเด็นแก้112ของพรรคก้าวไกลคือการลดการคุ้มครอง พระมหากษัตริย์โดยอ้างเป็นแนวคิดที่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา 6 การแก้ไข112ส่งผลก่อให้เกิดการละเมิดมากขึ้น และเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพราะการเคลื่อนไหวต้าน พรรคก้าวไกลสวก่อนหน้านี้เน้นปะชาดะเสียมากแต่คำนวณมาแนววิชาการปู ทางไปสู่โหมดนายกสร้างคุณค่า ให้ชุดความคิดที่ไม่ ต้องโหวตให้พิธามากกว่าการด่ากราดนั่นเอง ยังมีเรื่องวาทกรรมชาตินิยมที่ผุดขึ้นมาตอนนี้เรื่องแบ่งแยกดินแดนที่นำคลิปการพูดเชิงวิชาการบางส่วนของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ โดยโยงเข้ากับทฤษฎีสมคบคิดการแบ่งแยกดินแดน ถูกผลิตซ้ำกระจายในโลกโซเชียลตอกย้ำการเดินหน้าทางคดีจากฝ่ายความมั่นคงที่โยง ไปหนึ่งพรรคการเมืองบางส่วนใน8พรรค จนธนาธรอยู่ไม่ติดต้องออกมาไล่ยาวที่มาที่ไปของคำพูด และวิจารณ์สื่อมวลชนบางสำนักที่จงใจบิดเบือนสร้าง วาทกรรมโจมตีละเลยนโยบาย และละเลยจรรยาบรรณ ขณะที่ฝั่งนักร้องก็ยังทำงานต่อเนื่องครับ แต่จากเรื่องหุ้นไอทีวีที่เงียบไปล่าสุด กระทุ้งพิธาผุดประเด็นการขายที่ดิน14ไร่ เรื่องนี้แม้ความถูกผิดจะต้องพิสูจน์ ตามกระบวนการแต่ผลการเคลื่อนไหวเหล่านี้ มีส่วนตอกย้ำความเชื่อมั่นทางการเมืองของพิธา ฝ่ายพิธาตรงข้ามพิธาไปแล้ว นั่นคือวิบากกรรมเกม คุณสมบัติที่พิธาต้องเจอ เดี๋ยวรอบเปิดบัญชีทรัพย์สินอีกไม่นานก็โดนอีกพิธาและก้าวไกลในฐานะ แกนนำ8พรรคร่วม ว่าที่รัฐบาลใหม่ยังต้องเจอกับ การต่อสู้เชิงความคิดจากฝั่งอนุรักษ์นิยมไทย ที่เริ่มขยับทำงานอย่างหนักในทุกระดับ ดูจากประโยคเด็ด เรื่องหยกกับการต่อสู้อำนาจนิยมในโรงเรียนหรือวาทกรรม ชาตินิยมแบ่งแยกดินแดนเป็นต้น จะเห็นอนุรักษ์นิยมออกมาส่งเสียง ตั้งแต่ระบบเบาๆไปจนถึง hardcore ดีที่ว่าประเด็นสหรัฐแทรกแซงการเลือกตั้งไทยตกไป ไม่มีใครซื้อ คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นเรื่องตลกสะท้อน ว่าพลังจารีตไม่ได้อ่อนแอลงแต่สงบรออาหารชิ้นส่วน มาเป็นพลังงานลับ ให้ขยับเคลื่อนไหวภายใน ภายภาคหน้าเท่านั้น นี่คือปัญหาการเมืองในฐานะเขาควายทั้งสองข้าง ที่8พรรคร่วม MOU รัฐบาลไหนต้องเผชิญกันอย่างหนัก และดูท่าทางจะยึกยัก ท่าทางจะยิ่งหนักสาหัสขึ้นในอนาคตครับ ด้วยปัญหาใน8พรรคก็ปรากฏ จากการปะทะกันของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นการชนกันในระดับวาระทางการเมืองครั้งใหญ่ ครั้งแรกนั่นคือเก้าอี้ประธานสภา ในช่วงแรกที่เกิดขึ้นดูเหมือนปัญหาจบลงด้วยดีด้วยการ ให้สัมภาษณ์ของแกนนำพรรคเพื่อไทยย้ำจุดยืนให้พรรคอันดับหนึ่งทำหน้าที่ประธานสภา แต่ก็เกิดที่ปัญหาสสเพื่อไทยส่งเสียงไม่ยอม เพื่อไทยต้องชิงเก้าอี้ประธานสภา เกมถูก เดินผ่านให้สัมภาษณ์ ของอดิศรเพียงเกตตามด้วยการสนับสนุน หนักแน่นของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกระทั่งพรรคเพื่อไทยยืนยันในสูตร 14+1 ก้าวไกลได้14รัฐมนตรีบวก1นายกรัฐมนตรี ส่วนเพื่อไทยได้14รัฐ ส่วนเพื่อไทยได้14รัฐมนตรีบวก1ประธานสภา ย้ำตรรกะคณิตศาสตร์การเมืองเพื่อไทยได้คะแนนเสียง ห่างก้าวไกลแค่10เก้าอี้สมควรได้เป็นประธานเก้าอี้ แต่ได้เก้าอี้ประธาน ไม่ใช่2รองประธานทำให้สถานการณ์ทั้งสองพรรคถูกมองว่าแตกหัก เมื่อก้าวไกลขอเลื่อนเจรจากับเพื่อไทยออกไป และได้เปิดตัวปฏิพัฒน์สันติพาดาสส พิษณุโลกเป็น แคนดิเดตประธานสภาตอกย้ำก้าวไกลไม่ถอย ซึ่งอาจนำไปสู่การปะทะในเรื่องประธานสภาและอาจต่อไปถึงการเสนอชื่อนายก ไม่ว่าข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรการเจรจาคลี่คลายไปทางไหน แต่ในทางการเมืองที่เกิดขึ้นวิวาทะที่เกิดขึ้น คืนหาอาหารอันโอชะเข้าทางฝ่ายขั้วอำนาจเก่า ที่พร้อมจะตอกลิ่มให้พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลเพื่อไทยและอีก6พรรค แตกสลาย ทำให้ตอนจบเรื่องประธานสภาคงไม่จบแบบง่ายๆไม่จบแบบง่ายดายแน่นอน ทั้งที่เรื่องจริงมันง่ายมากถ้ามีเป้าหมายเปลี่ยนแปลงทางการเมืองร่วมกันที่แท้จริง ไม่ต้องทนเถียงกัน ให้กองเชียร์ทะเลาะกันเป็นนานเป็นเดือนเช่นนี้ ยื้อกันมา นานจนคนสงสัยว่ามีสคริปต์เขียนบทล่วงหน้า ไว้หรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่จตุพรพรหมพันธุ์ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แต่การวิเคราะห์การเมืองของ ทั้งคู่ 1-2 เดือนที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็ตรงตามที่สองท่านว่าไว้ ว่ามานะครับแล้วแบบนี้จะไม่คนสงสัยได้อย่างไร ว่าที่รัฐบาลใหม่เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เป็นการเมืองที่ตกอยู่ในสภาพ อันตรายดังอยู่ระหว่างเขาควาย นั่นเอง ขอบคุณมติชนสุดสัปดาห์ครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ